ใกล้ๆคนตามไปนะพระศาสดาบอกให้ทรงจำนะคล่องปากขึ้นใจและให้แทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นในคำของพระองค์ประโยชน์ของการจำธรรมะพระศาสดาได้ในทุกๆบทบัญชนะ อย่างคล่องปากขึ้นใจและแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นพระศาสดาบอกว่าแม้จะมีสติหลงลืมทำกาลละก็ยังได้ไปเกิดเป็นเทวดาจะมีอยู่สี่กรณนะีกรณีที่หนึ่งก็คือเมื่อมีสติหลงลืมทำกาลละไปเกิดเป็นเทวดาแล้วในภพของเทวดาเธอนั้นจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้เองนะ แล้วจะสามารถบรรลุธรรมได้ในภพของเทวดาอย่างที่สองเนี่ยระลิกถึงบทแห่งธรรมไม่ได้เนี่ยแต่จะไปได้ยินภิกษุผู้มีฤทธิ์ซึ่งขึ้นไปแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทแล้วจะได้บรรลุธรรมในกรณีที่สามไม่ได้ทั้งสองอย่างแต่ได้ยินภิกษุได้ยินพวกเทพบริษัทเนี่ยแสดงธรรมในหมู่เทพบริษัทด้วยกันเองก็สามารถบรรลุธรรมได้ อย่างที่สี่เทพบริษัทผู้เกิดก่อนเตือนเทพบริษัทผู้เกิดหลังนะถึงธรรมะที่เคยได้ประพฤติปฏิบัติกันมาก็สามารถปรรลุทมได้นี่เป็นสี่กรณีของผู้ที่สามารถทรงจำคำพระศาสดาได้นะไม่ใช่ทรงจำคำที่แต่งขึ้นใหม่นะแต่ทรงจำคำศาสดาได้อย่างคล่องปากขึ้นใจและเอาไปแทงตลอดอย่างดีด้วยความเห็นนะอันนี้จะตรันนสในสสงไว้สี่ประการ ในหน้าแรกปกหน้าด้านในพรงคมตรัดว่าสารีบุตรที่มักกล่าวกันว่าโสดาบันโสดาบันดังนี้เป็นอย่างไรเล่าสารีบุตรนี่ตามภาษาสารีบุตรว่าภาษาสารีบุตรเห็นว่ายังไงโสดาบันนี่อันนี้ภาษาสารีบุตรตอบอยู่สารีบุตรตอบว่าท่านผู้ใดเป็นผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริอยะมรรค อริยมรตมีองคแปดนี้อยู่ผู้เช่นนั้นแหละข้าพระองค์เรียกว่าเป็นพระโสดาบันผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้มีโคดอย่างนี้อย่างนี้พระเจ้าผู้เจ้าตอบว่าสาริบุตรถูกแล้วถูกแล้วผู้เจ้าทูลคําพูดพระสาริบุตรทุกคำผู้ที่ประกอบพร้อมแล้วด้วยอริยมรตมีองแปดนี้อยู่ถึงเราเอง ก็เรียกผู้เช่นนั้นว่าเป็นพระโสดาบันผู้มีชื่ออย่างนี้อย่างนี้มีโคดอย่างนี้อย่างนี้น,นีชื่อว่าเป็นการรับรองคําพูดของสาวกนการรับรองจะมีหลายลักษณะพูดทวนคําพูดหรือว่าบอกว่าที่เธอพูดมาแล้วนะใช้ได้นะหรือบอกเราก็เห็นอย่างนั้นเหมือนกันอย่างนี้นะ ลักษณะอันนี้ก็คือใครเนี่ยที่กําลังปฏิบัติซึ่งอริมักมีองแปดอยู่นะพระองค์ก็เรียกผู้นั้นว่าเป็นโสดาบันตัวมักมีองแปดเนี่ยเลขอย่างชื่อว่ากระแสนะคือผู้ตกกระแส ผู้นำเอามักมีองแปดมาประพฤติปฏิบัติเขาเรียกว่าตกกระแสคือโดนเดินบนเส้นทางและมีความมั่นใจแล้วว่าหนทางปฏิบัติน,นี้เป็นไปเพื่อความปน้นทะุกตั้งแต่สัมมาทิฏฐนะิเห็นอริยสัจคือเห็นการเกิดการดับสัมมาสังกป,ปนะทิ้งความคิดอกุศล3ามอย่าง เมื่ออกุศลสามอย่างเกิดขึ้นในใจการไปบาดเบยดเบียนเธอจะละจะทิ้งถ่ายถอนบรรเทาทําทให้สิ้นสุดไปทําให้ไม่มีเหลือซึ่งอกุศลวิตกเหล่านั้นออกจากใจไปให้ได้นะอย่างที่สามเนี่ยสัมมาวาจาสีอย่างไม่พูดโกโหกคำหยาเพื่อเจ้าส่อเสียดนะสัมมากรรมันตาอีกข้อหนึ่ง ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติปนใกามสมาาชีวะเลี้ยงชีวิตด้วยการไม่เบียดเบียนสมาวายามะเพียรที่จะไม่ให้อกุศลน,นั้นเกิดขึ้นในใจอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วต้องรีบละรีบทิ้งไปอย่าให้ปล่อยแช่ยอยู่ในใจรีบสลัดทิ้งไปไถถอนทําให้สิ้นสุดลงไป ทำให้ไม่มีเหลือซึ่งอกุสวิตกเหล่านั้นกุศลที่ยังไม่เกิดสร้างให้เกิดขึ้นเช่นใครไม่เคยรู้ลมหายใจมารู้ลมหายใจซะจิตที่ไม่เคยเอามาตั้งมั่นอยู่กับกายให้เอามาตั้งมั่นซะซึ่งพระศาสดาสอนภิกษุให้เอาจิตเนี่ยตั้งมั่นอยู่กับกายพระองค์เรียกกายนี้เป็นเสาเขื่อนเสาหลักของจิต กายยตาสติสติการระลึกได้กลับมาที่กายนะให้เป็นผู้ขวนขวายน้อยนิ่งอยู่นะจิตสำรวมอินทรีย์สังวรสำรวมจิตอยู่กับกายเนะมื่อฝึกสำรวมจิตอยู่ก,กายสร้างกุศลนะให้เกิดขึ้นแล้วแล้วรักษากุศลนั้นไว้ให้จิตตั้งมั่นอยู่กับกายได้นาน,าน นีสัมมาประธานสี่หรือสัมมาวยายมะความเพียรสี่สถานซึ่งเป็นความเพียรที่ถูกต้องเราอ่านแล้วเอาไปค่ายควรแล้วปฏิบัติตามตรงๆนะตามมัดแปดแค่นี้มัดแปดทุกข้อเนี่ยเดินตามตรงๆ,ๆได้เลยไม่ไม่ต้องไปวิเคราะห์อะไรลึกซึ้งมากเพราะว่าคำ คำเนี่ยตรงๆสามารถทําตรงๆได้เลยการไม่พูดโกหกก็ไม่โกหกนะไม่พูดคําหยาบคำเพ้อเจ้อคำส่อเสียดเพ้อเจ้อหมายถึงอะไรเพ้อเจ้อหมายถึงพระศาสดาบ,บอกเป็นคําพูดที่โปรยประโยชน์ทิ้งเสียเป็นวาจาไม่มีที่ตั้งไม่มีที่อ้างอิงไม่ประกอบด้วยประโยชน์ไม่สมควรแก่เวลานี่คือคําพูดเพ้อเจ้อ คำพูดส่อเสียดหมายถึงคำพูดยุยงให้เขาแตกกันนำความฝ่ายนี้มาบอกฝ่ายนี้นำความฝ่ายนี้มาบอกฝ่ายนี้เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยแตกเล้ากันวิบากอย่างเบาของผู้ทำตรงนี้จะเกิดการแตกเล้าจากมิตรมิตรที่เคยกบหากันจะแตกเล้ากัน <c oughs> <c oughs> ส่วนวิบากอย่างหนักของสัมมาวาจาถ้าทำผิดเป็นปกติ พระศาสดาบอกเป็นไปนเพื่อนรกกัาเรดเดชานหรือเปรตวิสัยน,นี่สัมมาวายามะสัมมาสติสติปฐาน4การตั้งจิตนะระลึกได้ถึง4ที่คือกายเวทนาจิตและธรรมพระศาสดาบอกนี้เป็นที่เที่ยวของจิตเป็นที่ที่เธอควรเที่ยวไป ในวิสัยของบิดาของตนเที่ยวไปคือสติปัฏฐานสนะอย่าเที่ยวไปในวิสัยที่บิดาของตนเองไม่ได้เที่ยวไปมารผู้มีบาปจะทำอันตรายได้คือความตายจะทำอันตรายเธอได้พระองค์อุปมาไว้ยเยอะเช่นเรื่องลิงนะลิงติดตัง พระเจ้าบอกมีฝูงลิงเนี่ยมันเที่ยวอยู่ในป่าหิมะปานลิงตัวใดไม่เป็นชาติลิงโลเลไม่เป็นชาติลิงโง่มันเจอตังเหนียวมันก็เดินหลีกออกให้ตัวใดเป็นชาติลิงโลเลเป็นชาติลิงโง่มันก็ง่ยงยเอาจับดีไม่จับดีนะแตะเข้าไปปั๊บอุดติดเลยนงมันก็เอามืออีกข้างหนึ่งจะปลดตังออกปั๊บปิดอีก โมโหเอาเท้าซ้ายถีบซะติดอีกนะเอาเท้าขวายันอีกทีติดอีกโมโหเอาปากกัดมับปากติดอีกไม่ต้องไปไหนเลยเนี่ยติดตั้งอยู่อย่างนั้นในพรานมาก็เอาฉวกแทงลิงแล้วหิ้วไปตามปรารถนานะนี่พระเจ้าบอกว่าตั้งเหนียวเนี่ยเปรียบเหมือนรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส แตะปั๊บติดเลยนะืมบอกอย่าไปแตะมันอย่าเอาจิตเที่ยวไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนะขันห้ามันมีอัศจาถ้ามีรสอร่อยของมันแต่ในขณะเดียวกันมันก็มีอาทีนวะมีโทษเวลาเรายังไม่เห็นโทษเราก็ไม่รู้สึกอะไรก็ยังเพลินพอใจอยู่ แต่เมื่อเวลาใดโทษปรากฏขึ้นนะเราจะเกิดความเศร้าโศกเสียใจเกิดความทุกข์นะสัมมาสติกายเวทนาจิตธรรมมีสติเลืกลึกราล,ลึกถึงกายนะก็เช่นลหมหายใจการเคลื่อนไหวรีบทของเรานะ จิตใ้ฐานการงานก็ได้นะรู้อยู่กับงานที่ทําในปัจจุบันส่วนเวทนานุปสนาสิปฐานผู้เจ้าก็บอกว่าการทาในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นชื่อว่าเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พิสุจน์นั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจํา แค่เรารู้ลมที่ไหลเข้าไหลออกและทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมที่กำลังไหลเข้าไหลออก <c oughs> ชื่อว่าเรากำลังเห็นเวทนาในเวทนาคืออัุุขมสุขนิ่งๆเฉยๆขณะที่โยมนั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโยมไม่ได้สุขทุกข์อะไรโยมเฉยๆรับรู้ลมเข้าลมออกแค่นั้นเนี่ ปิติเกิดยมก็รู้สุขเกิดยมก็รู้และพยายามระง,งับจิตตสังขารการการปรุงแต่งของจิตที่ออกไปสู่ปิติสูสุขการขยับออกไปแล้วทําจิตตสังขารให้ลำง,งับสงบนะ <c oughs> ส่วนจิตตานุปัสสนาพราะธรามก็บอกว่าเราไม่กล่าวอาณาปานสติ เราไม่กล่าวอนาปาไม่กล่าวว่าการรู้ลมหายใจเนี่ยมีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้พิสุทธินั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำมีความเพียรเผากิเลสมีสัมปชัญญะมีสตินำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้เตอกำลังเพียรเผากิเลสแล้วนะเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะถูกต้องแล้ว รู้ลมหายใจเนี่ยมีไม่ได้แก่ผู้มีสติที่หลืมหลงแสดงว่าถ้าโยมรู้ลมอยู่โยมเป็นผู้ไม่ขาดสติเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่และกำลังทำความเพียนเผากิเลสด้วยนั้นอนาปานาสติเพียงอย่างเดียวเห็นไหมเป็นได้สามสติปทานแล้วนะส่วนตัวที่สี่ เธ่นั้นเห็นความไม่เที่ยงความจางคลายความดับไม่เหลือความสลัดคืนย่อมนั่งดูลมหายใจไปเนี่ยเดี๋ยวลมก็เปลี่ยนไปเดี๋ยวจิตเปลี่ยนไปคิดเรื่องอดีตบ้างไปคิดปรุงแต่งไปบ้างไปรู้สุกทุกข์บ้างพอใจไม่พอใจกลับมารู้ลมแล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาใครเห็นความเป็นอนิจจังเปลี่ยนแปลงอยู่อย่างนี้ตลอดเวลา คนนั้นชื่อว่ากำลังเจริญธรรมานุปัสนาสติปทานมีพระศาสดาสอนอย่างนี้นะงั้นถ้าเราเดินตามพระศาสดาสติปฐานสี่เราก็ตั้งจิตไว้อยู่กับลมหายใจที่ไหลเข้าไหลออกแค่นี้นะแล้วทีนี้อยู่ว่าจิตจะพลิกไปมุมไหนในสี่มุมนี้ซึ่งไม่มีผิดในสี่มุมนี้คือที่เที่ยวไปของจิตยมจะอยู่มุมไหนก็ได้ ส่วนสัมมาสมาธิคือการเข้าฌานหนึ่งปฐมฌานปฐมคือหนึ่งการเข้าทุติยฌานฌานฌานะนะฌานการเพ่งทุติสองตติยฌานนะเข้าฌานที่สามจตุตาฌานการเข้าฌานที่สี่คุณสมบัติฌานที่หนึ่งอกุศลดับ <c oughs> หรือนิวรณห้าดับหรือกรรมสัญญาดับสามแล้วนะเสียงไม่เป็นเส้นหนามสี่นะวาจาดับห้านี่เป็นเครื่องตรวจสอบปฐมฌานผรูเจ้ามีเครื่องตรวจสอบไว้เยอะเรื่องปฐมฌานเพราะเป็นสมาธิระดับขั้นต่ำที่สุดที่จะทำให้ เราสามารถเข้ามรรคผลนิพพานได้ในปฐมฌานนะอย่าลืมว่าผูุ้ทเจ้าไม่เคยพูดสมาธิแบบอื่นคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอปนาสมาธิผูุ้ทเจ้าไม่เคยตรัสลองสกแกนให้ดู สแกนคำว่าคณิกาสมาธิไม่พบคำว่าคณิกาสมาธนะิอุปจารสมาธิไม่มีอัปปนาสมาธิไม่มีไม่เคยตัดไว้เลยสักครั้งเดียวในชีวิต ที่อธิบายคณิกาอุปจารพนาก็ไม่ได้คิดเองจำใหม่เหมือนกันแต่จำข้อมูลที่ถูกแต่งขึ้นแต่งขึ้นมาพันกว่าปีอยู่ในคำพีวิสุทธิมรรคถูกแต่งขึ้นอันนี้ก็เลยต้องตรวจให้พวกเราดูแล้วก็นี่ตามเอาข้อมูลไปให้พวกเราถึงมือถือถึงแท็บเทบอะไรนี่วันนี้เอาอุปกรณ์มาให้ดู ใครใช้ซัมซุงนะโหลดแอปพลิเคชันะตัวนี้ได้นะอีตาปิตกะกดปั๊บก็พระธรรมปิดขึ้นต้องการอ่านต้องการค้นหานะเลือกป ok ิดกไหนนะได้หมดเรื่มไหนใบมีทยมีครบนะต้องการอ่านกดปั๊บข้อมูลก็จะขึ้นเราก็อ่านไปเรื่อยๆนะ <c oughs> นะ ต้องการเทียบเคยียงภาษาบาลีกดปั๊บบาลีโผล่มาให้เลยนะรวดเร็วทันใจนะนนต้องการค้นหาสืบค้นอย่างที่อุโสมาททำก็ขี่เข้าไปปั๊บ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 ั๊บห็หือว่ากดน้ำนะแล้วก็ขี่กดน้ำมีไหมเอาทุกปีด,ดก,กดค้นหาสแกนให้ดูละอันนี้กำลังสแกนนะปั๊บไม่มี นะ,ะถ้ามีปั๊บจะขึ้นมาให้เจอกี่หน้ากี่พัสูตรนะ,ะก็จะออกมาหมดเนะะาะอาโมฆะบุุษมีไหมคำว่าโมฆะบุุษใช่ไหมกดค้นหานะกดตกลงนะ,ะสแกนแป๊บเจอแล้วนะกี่พัสดี๋ยยมก็เลื่อนไปดูนะ,ะต้องการดูพัสูตร เราเหี่ยงไงก็กดปั๊บประสูตรก็ขึ้นมาเช็คบ,บาลีไหมเช็คบาลีปั๊บบาลีขึ้นมาใครจะหลอกโยมได้เนี่ยอ,อันนี้แอนดรอยทุกอันใช้ได้หมดนะ <c oughs> แล้วก็ที่เคยบอกว่าไอโฟนเสร็จแล้วอยู่่มันทุกยี่ห้อเลย ไล่ล่าใส่ข้อมูลในมือถือยอมหมดเลยนะกลัวไม่อ่าน <c oughs> <c oughs> นี่อีกพิตกะจอมันเล็กหน่อยนะนี่ก็เหมือนกันนะตอนนี้เราสักพักหนึ่งเพราะว่าช่วงนี้อาทิตย์สองอาทิตย์นี่เป็นร้อยเครื่องแรกที่อยู่ในขั้นทดลอง นะทดลองแอปพลิเคชันแล้วก็ขอข้อมูลจากเครื่องที่ทดลองเข้ามาว่าต้องการลูกเล่นแบบไหนอะไรเพิ่มเติม,มอีกหลังจากาได้ลูกเล่นครบแล้วตามที่ต้องการแล้วก็จะเอาไปอเข้าในแอปพลิเคชันของ Apple ก็จะให้ทางเขาตรวจสอบแล้วก็เขาก็จะเอาลงในนี้นะ ทุกนิ้วเอสีิโซนทีซีไอแพดไอพอตมีหมดนะนี่ต้องขยายกระเป๋าใหญ่ขึ้นคุณเจ้าจะตัดสมาธิเก้าระดับ สมชานทุติยชานตติยชาญจตุตชานอากาสารนันจายตนะวิญญาณันจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญาณาสัญญายตนะแล้วก็สัญญาเวทินิโรดตั้งชีวิตพูดแค่เก้าคำนี้เรื่องสมาธิแล้วก็บอกคุณสมบัติของแต่ละสมาธิแต่ละขั้นชัดเจนเป๊ะทุกคำเวลานั่งสมาธิให้ช่วยเข้าไปอ่านในคำพระศาสดา แล้วสังเกตในสิ่งที่พู้เจ้าต้องการให้เข้าไปสังเกตเช่นเมื่อนั่งรู้ลงหายใจแล้วให้ช่วยสังเกตว่าอากุศลในใจดับไปหรือยังถ้าดับไปแล้วก็ฟันธงได้เลยว่าเราได้ปตกมฌชาญแล้วง่ายๆแค่นี้ใช่ไหมถ้าวิตกวิจาร์ดับไปก็ทุติยชาญจิตมีปิติมีความสุขดับปิติได้เรียกตติยชาญ ดับสุขได้เรียกจตุตฌานจตุตฌานมีเครื่องวัดอีกอย่างหนึ่งมีสองอย่างสุขในสมาธิดับกับอีกอันหนึ่งคืออัตสาสะปัสสาสะดับนะก็คือลมที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยดับนะคือจิตจะค่อยๆปล่อยปล่อยท่าที่ห <c oughs> ย,ยาบๆไปเรื่อยๆเ,เวลาเรานั่งสมาธิสงบไปสักพักจะรู้สึกว่าแขนขาไม่มีมันจะเริ่มปล่อยท่าดินที่หยาบ ลมก็ลมหายใจจะค่อยๆละเอียดขึ้นพอละเอียดไปเรื่อยๆพอถึงจตุตฌานก็คือลมหายใจไม่มีแต่ยังปล่อยรูปการหมายรู้ในรูปธาตุสีดินน้ำไฟลมยังไม่สนิทคล้ายๆแตะอยู่แผ่วๆเฉยๆแต่พระศาสดาบอกว่าจะขาดสนิทในอากาสาน,านัญจายจตนะการหมายรู้ในรูปจะดับไปในอากาสารนันจายจตนะเพระนันฌานที่สี่ จึงยังมีขันทั้งห้าเนี่ยทำงานอยู่ครบพระศาสดาจึงบอกให้เธอนั้นตามเห็นการเกิดดับของขันทั้งห้าในฌานทั้งสี่ก็จะเป็นไปเพื่อมรรคผลนิพพานได้นะ